สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามคลิปสองของป้าคำค่ะ นุชน้อยได้ยินมาว่าป้าคำเพิ่นเสี่ยงตัวเลขค่ะท่านผู้ชม เสี่ยงตัวเลขจากคลิปแรกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ฝันค่ะ ฝันว่าผีหมู่แบกขางัวมาให้สี่ขาค่ะท่านผู้ชม ป้าคำเพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันแบบนี้ ตัวเลขของเพิ่นอยู่แน่นอนค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของป้าคำจะเป็นตัวใดสิมีตัวเพิ่มเติมตัวใดบ่ก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่คำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าคำเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังไดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของเพิ่นค่ะฝันว่าจังไดป่ะ
โอ้ย เสี่ยงเลขไว้ เสี่ยงเลขไว้เลยมาฝันยามมื้อคืนมาฝัน เสี่ยงเลขเมื่อคืนนี่ล่ะก็บ่ได้เสี่ยงหลายมื้อดอก เสี่ยงเมื่อคืนนี่
ค่ะ
เขียนเสี่ยงไว้ฝันว่า เขาเอาขางัวมาให้ ขางัวสี่ขามาให้ก็เลยอุ้ม อุ้มเอาน่ะนะก็หมู่นั่นล่ะหมู่เสียชีวิตแล้ว แต่เรียนพร้อมกัน มันเสียชีวิตแล้วตอนนี้ก็เลยมันอุ้มมาให้
ค่ะ
อุ้มมาให้เพิ่นว่าจั่งใดยังมาเห็นพ่อบ้านเฮาก็เลยว่า อั่นเอาไปให้พ่อบ้านโตเด้อย่างไว้ถ้ากินโดนๆเพิ่นว่าขางัวสี่ขา
อืม ค่ะ
เนื้อเพิ่นก็เอามาให้อยู่เพิ่นหั้นบ่ให้บ่หลานทั้งพ่อบ้านเลยว่า อันนี้เด้อเพิ่นว่า อั่นเอาไว้ซั่น อั่นกินโดนเพิ่นว่าย่างไว้มันจั่งได้ต้มกินโดนน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่า
จังได้เก็บไว้โดน
เก็บ เก็บไว้ถ้ากินต้มกินโดนโดน
ค่ะ เพราะว่าอย่างมันก็สิแห้งเนาะความหมายเพิ่นเนาะ
แม่น ย่างไว้กินโดนโดนคิดว่า อั่น เลขมันก็สิได้กินไปโดนโดนน่ะนะคิดว่าน่ะนะ
ค่ะ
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 แล้วก็เลาว่า
ได้จักขา
ค่ะ
ย่าง
ป้าคำ
สี่ขา
ได้เบิดทั้งสี่เลย
แม่นสี่ขา
อ๋อค่ะ
บัดนี้ก็เลยอุ้มไปให้เพิ่นเพิ่นเลยอุ้มเอานะพ่อบ้านเพิ่นว่าอันนี้ล่ะเราจั่งสิได้กินโดนโดนเราสิย่างไว้มันแห้งแห้งบัดอยากยามใดก็สิกินยามนั้นเพิ่นว่าตอนนี้ก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
กับหมอนั่นก็บ่พอแต่ค่าอันนี้ก็บ่ฝันเห็นจักเทื่อเห็นแต่หมู่ผู้อื่น
อืม
หมู่คนนี้บ่เคยฝันเห็น
บ่มาแต่ฝันให้เลขหมู่ตอนนั้นตอนนั้นก็มีแต่หมู่ผู้อื่นหมอนี่กำลังมากำลังเอาเนื้อขางัวมาให้
ฝันเห็นก็เอาเนื้อมาให้พร้อมหมู่
ค่ะ
เอาเนื้อมาให้พร้อมหมู่ผู้นี้เอาขางัวมาให้ให้ให้พ่อบ้านโตนั้นย่างกินโดนโดนต้มกินโดนโดนเพิ่นว่า
ผู้นี้ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็เลยเอามาเอาเอาเพิ่นว่าโอ้ยนี่ล่ะมันดีแล้วล่ะหมู่เอามาให้ก็สิย่างไว้ถ้ากินเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าป้าคำนี่เสี่ยงเลขนี่เสี่ยงตัวใดจังได๋มาฝันว่าได้เนื้อ
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เสี่ยงเลขเก้าสี่หนึ่งก็เลยมาฝันว่าได้ขางัวสี่ขา
แม่น
อืม ค่ะก็สิว่าเอาไว้กินโดนๆเพิ่นว่าเดะเนาะ
อื
เอาไว้กินโดนโดน
ม
ค่ะ
ว่าเลข
ย่างไว้พร้อม อื
แม่น ย่างไปกินเหิงๆเพิ่น
ม
อยากกินโดนโดนเพิ่น
ว่า
ผู้เอา
ว่า
ค่ะ
มาให้นั่น
มาให้ก็แล้วก็โตก็เอาให้พ่อบ้านต่อน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เป็นผู้รับไป
ค่ะ แต่ว่าป้าคำฝันแนวนี้
อืม
ความในใจของป้าคำนี่คิดว่าเลขของป้านี่สิเข้าหรือว่า
มันอยู่แหละ
สิไปเรื่อยๆหรือว่าอยู่
มันอยู่แหละมันสิได้กินมันสิกินโดนโดนน่ะเลข
อื ม ค่ะเพราะว่าอยู่เนาะป้าเนาะ
ค่ะ
อยู่คิดว่ามันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อื
อัน
ม
เพิ่นเอามาให้นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณป้า
หมู่ผู้ชาย
เป็นหมู่ผู้ชาย เพิ่นมาจักคน
เสียชีวิตไปแล้ว
มาคนเดียวหมู่
คนเดียว
หมู่แต่คราวเข้าโรงเรียนนำกัน
แต่ว่าเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาให้เพิ่นก็เลยว่าเอาให้พ่อบ้านโตเด้อไปย่างเพิ่นว่า
ค่ะ
ทางพ่อบ้านเพิ่นรับเอานะ
ค่ะ
รับเอาว่าจะย่างว่าจะต้มกินโดนๆบัดเทื่อยามอยากยามใดก็กินยามนั้น
ค่ะ เอามาให้ฮอดเรือนเลย
ค่ะ
ให้ฮอดเรือน
อืม อายุเพิ่นเท่าใด
หมู่นั่นบอกก็สิส่ำกันตั่ว
คุณแม่ค่ะ เท่าใดคุณแม่หกสิบสามเนาะ
หกสิบสามย่างหกสิบสี่นั่นติคันมีชีวิตอยู่เนาะ
โอ้ ค่ะ หกสิบสาม
ค่ะ
ย่าง หกสิบสี่ เนาะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ บ้านเลขที่ของแม่คำนี่ก็
สามเก้า
สามเก้า
ค่ะ
อืม สามเก้า
โอ้ บ้านเลขที่ สามเก้า เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
โอ
ค่ะค่ะ
้ ตัวเลข เก้าสี่หนึ่ง นี่ ก่อนที่สิได้เลข เก้าสี่หนึ่ง มานี่ คุณแม่ฝันจั่งใดบ่ เว้าให้ฟังแหน่คุณแม่ จั่งได้เสี่ยงเลขตัวนี้
ฝันว่าฝันว่าเขาแต่งข้าวให้กินจั่งว่า
โอ
อืม
ฝันว่าเด็กน้อยอายุสิบสี่ปีนั่นแหล้วมาแต่งข้าวให้กินประมาณสิบสี่ปีนั่นนะก็บ่รู้อายุ
้ ค่ะ
อืมค่ะ
เขาดอก
ค่ะ
สี่คนมันก็ถือพาข้าวมาให้ถือพาข้าวมาให้แม่ก็เก็บเอาแต่อั่น
อืม
เก็บเอาแต่ของเจ้าของมักแหล้วนอนในลาบเนื้อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เก็บเอาลาบเนื้อน่ะมันม่วนนั่นก็ของมันนั่นมันก็กินแต่หมู่มันสี่คนแม่ก็เอามากิน
ค่ะ อื ม
แต่แม่ก็กินอิ่มได้กินอิ่มกินเต็มอยู่แต่ว่าบัดนี้ก็เลยว่าเบิ่งยามมื้อแลงตกยามมื้อแลงมาก็เลยว่าบ่อันนี้ก็มื้อคือมื้อคืนนี่ก็เลยเขียนเลขเสี่ยงไว้เบิ่งก่อนนะเลขตัวนี้มันเป็นจั่งใดมันอยู่มันไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาฝันว่าได้กินเนื้ออีก
ก็คิดว่ามันอยู่ มีฝันว่าเขาเอาขางัวมาให้ยังว่าเป็น
ขา ค่ะ
ค่ะ
ขาสี่ขาพู้น
ได้ขาสี่ขาเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าให้เอาไว้กินโดน
ว่าสิกินโดนโดนพ่อบ้านก็ว่าโอ้ยอั่นพอดีอยากอยากยามใดก็กินยามนั้นยามเมื่อยเพิ่นว่า
ๆ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่า
แต่ว่าเลขเลขโตได้มาเสี่ยงนี่ก็ฝันดีแม่นบ่ป้าคำ
ฝันดีเลขตัวเก่านั่นล่ะฝันเอามาเสี่ยงน่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่า
ตัวนั้นน่ะฝันว่าอั่นเด็กน้อยมันแต่งข้าวให้กินเด็กน้อยสี่คน
อื
เด็กน้อยสี่คนก็แม่นลูกแม่นเต้ามาแต่นาพู้นล่ะมันก็ว่าเบิ่งข้อยเคยแต่งให้เจ้ากินโอ้เจ้าเคยแต่งข้อยกินข้อยแต่งให้เจ้ากินบ้างมันว่า
ม ค่ะ
อื
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ม
เที่ยวนั้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยหยิบเอาอันลาบเนื้อนำเขา ม้วนนั้นม้วนผัดม้วนหยังก็บ่เอานำเขาได้เห็นบ่คือให้ทายให้นั่น
ค่ะ
ค่ะ
บ่เอานำเขา เอาแต่ตัวนั้นเจ้าของมักนี่ตัวนั้นเป็นของเขา
เอาแต่เนื้อ เอาแต่ลาบ
ค่ะ
ลาบเนื้อเนาะ
ตัวนั้นมันเออตัวนั้นมันของเทพเขานั่นล่ะ เทพเขาเอาข้าวให้กิน
อืมค่ะ
ประคำฝันก่อนนั่นก็คือว่าได้ไปแต่งข้าวให้เทพกินแม่นบ่
ค่ะ
เทพแล้วมาแต่งให้ป้ากิน
บ้านนี้เทพแต่งให้กินคืนบ่
อืม
แม่น ไปแต่งข้าวอยู่นาก็เลยไปนายามใดก็ได้แต่งให้เพิ่นกินยามนั้นล่ะ ก่อนเจ้าของสิกินข้าวเช้านั่น
ค่ะ ค่ะ
แต่งเอิ้นเพิ่นมากิน
ค่ะ
จักบ่เห็นโตแล้วน้อ
ค่ะ
ค่ะ
เอิ้นเพิ่นกินบัดนี้พอตกมามื้อใหม่มาเพิ่นว่าเบิ่งให้ข้อยแต่งให้เจ้ากินแหน่ เจ้ามีแต่แต่งให้ข้อยกินบ่เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ยามป้าคำไปนาทุกเทื่อ ป้าคำต้องแต่งให้เพิ่นกินแม่นบ่
ให้เพิ่นกินได้ให้เพิ่นกิน
ค่ะ
เพราะว่าได้ให้กินประจำยามได้ไปยามบ่ได้ไปก็
ค่ะ อืม
บ้านนี้
คือบ่ได้กิน
ค่ะ
ประคำนั่นก็ก็ก็เลือกกินอาหารของมนุษย์เฮานั่นเนาะ
ค่ะ
เป็นเป็นลาบเนื้อจั่งซี้บ่
ลาบเนื้อแต่ว่าของเพิ่นนั่นเป็นผัดเป็นหยังเพิ่นแล้วของเพิ่นในจานผ้าเพิ่นนั่น
เป็นผลหมากรากไม้พู้นล่ะเนาะ
แม่นแนวกินแนวอยากของเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยถือมา ถือเพิ่นก็ถือมาให้
ค่ะ
สี่คนเอามาให้ถวายให้สมสมมุติว่าคือถวายให้นี่แหละเนาะก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออ อันเฮาบ่นี่ดอกเฮาก็สิหยิบเอาถ้วยเดียวนะเอาถ้วยเดียวมากิน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็พากันนั่งกินแซวแซวเพิ่นก็เว้ากันแม่มแม่มหัวกวนกันแซวเลยล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอตกมาอันนี้ก็เลยว่าเสี่ยงเลขตัวนี้ไว้ได้เลขตัวนี้ก็เลยเสี่ยงไว้ก็เลยฝันนะเลขตัว
อืม
ค่ะ
นั้นมันคลิปก่อน
ค่ะแต่ว่าฝันว่าได้เนื้อได้หยังนี่
ดี
ดีเนาะประคำนี่ก็สิให้ตัวเก่าแม่นบ่ค่ะ
ให้ตัวเก่าในเสี่ยงตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
คือ เก้าสี่หนึ่ง เนาะ
เก้าสี่หนึ่ง
ค่ะ
ความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังดอกมีแค่นี้ล่ะเพราะว่ามันฝันแบบมันต่อกันทำนี่นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้
มาเสี่ยงเอาเลขเก่ามาเสี่ยง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้าคำหลายหลายค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของป้าคำเป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ ป้าคำเพิ่นเสี่ยงตัวเลขค่ะ เก้าสี่หนึ่งค่ะ เพิ่นก็ฝัน ฝันว่าหมู่แบกขางัวมาให้ฮอดเรือนค่ะ แบกมาทั้งสี่ขาหมู่ก็หมู่ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ ป้าคำเพิ่นก็บอกว่าตัวเลขที่เพิ่นให้ไปอยู่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นก็คือเก้าสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม อายุหมู่เพิ่นก็หกสิบสามย่างหกสิบสี่ปี บ้านเลขที่ป้าคำสามเก้า ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่น เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของป้าคำกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ